อยากจะพูดว่าไม่เป็นไรในภาษาสวีเดน จะพูดว่ายังไงดี อันแรกก่อนนะคะ อย่าพยายามพูดว่า โนพลอมแพลม หรือ อิงะพลอมแพลม เพราะคำว่าพลอมแพลมไม่มีทั้งในภาษาอังกฤษและในภาษาสวีเดนค่ะ มันเป็นคำที่เขาใช้ล้อเลียนกันมาตั้งแต่สมัยนานแล้วนะคะ ในประเทศไทยที่จะมีวงดนตรีชื่อดังก็ได้ทำออกมาเป็นเพลงเพื่อใช้ล้อเลียนนะคะ แต่คำว่าพลอมแพลมไม่มีความหมายทั้งในภาษาอังกฤษและภาษาสวีเดน แต่เรามาเข้าสู่เนื้อหากันเลยนะคะ ก็คือว่า ถ้าคุณอยากจะบอกว่าไม่เป็นไรนะคะ ในภาษาสวีเดน คุณสามารถพูดได้ 3 แบบนะคะ หรือ 3 ประโยคง่ายๆนะคะ เช่นคำว่า Ingen fara Ingen fara ไม่เป็นไรก็คือสบายๆนะคะ หรือคำว่า Det är inga problem Det är inga problem ไม่เป็นไร don't worry ประมาณคือไม่มีปัญหาเลยนะคะ หรือจะพูดว่า Det var så lite så Det var så lite så ก็คือว่ามันเป็นเรื่องเล็กน้อยนะคะ ดังนั้นถ้าจะพูดว่าไม่เป็นไรในภาษาสวีเดนนะคะ คือเวลาเราช่วยเหลือใคร หรือเวลาใครเขาอยากจะขอโทษเรา แล้วเราอยากจะบอกว่าเออไม่เป็นไรหรอกอะไรเงี้ย ก็ใช้ 3 ประโยคนี้นะคะ ลองดูนะคะ แล้วก็เลิกใช้คำว่า โนพลอมแพลม หรือว่า inga problem นะคะ ไม่มีนะคะในคำศัพท์นะคะ ก็ลองดูค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะ ก็ถ้าชอบนะคะก็สามารถติดตามครูบี่บี๋ทั้งใน Facebook YouTube แล้วก็ TikTok นะคะ สมัครเรียนได้ที่ LINE @ครูบี่บี๋ได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ